อันตรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ สวัสดีค่ะน้องๆ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุไป น้องๆทราบไหมคะว่า ประโยชน์ที่เราได้รับมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นได้บ่อยในชีวิตประจำวันก็คือ ของเล่นของใช้ อย่างเช่นโลหะ เราจะนำมาทำเป็นมีด เหล็กดัด หรือประตูเหล็ก หรือแก้ว เรานิยมนำมาเป่าทำเป็นตุ๊กตา เอาไว้ใช้ประดับบ้านเป็นต้น คาบนี้เราลองมาดูอันตรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง
พลอยเดินลงมาที่โต๊ะอาหารแต่เช้า ก็เจอกับพี่ชามรออยู่บนโต๊ะ สวัสดีค่ะพี่ชาม วันนี้มารอพลอยแต่เช้าเลยนะคะ
สวัสดีจ้าน้องพลอย วันนี้วันหยุดแต่พลอยก็ยังขยันตื่นมาแต่เช้านะ
<laughs> ก็พลอยหิวนี่คะ พลอยได้ยินเสียงจากการแตก ก็รีบวิ่งไปดูในห้องนั่งเล่น คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แม่ไม่เป็นอะไรลูก ออกไปนั่งรอข้างนอกก่อนนะ ค่ะแม่ เมื่อพลอยออกมานั่งที่โต๊ะ พี่ชามจึงถามขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอน้องพลอย
คุณแม่ทำจากกันแตกค่ะ ไม่มีอะไร
พลอยรู้หรือเปล่าว่าการที่แจกันหล่นแตกก็ทำให้เราเกิดอันตรายได้นะ
ยังไงล่ะคะ
เราเรียกสิ่งนี้ว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุมันเป็นอย่างนี้นะ สิ่งของบางชนิดเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำจะทำให้เปลี่ยนสภาพไปอย่างเช่นจานใบเนี้ยถ้าหากโดนของแข็งมากระแทกก็จะทำให้เกิดรอยร้าวหรือบางทีอาจจะแตกได้ซึ่งเศษแก้วหรือเศษกระเบื้องที่แตกเหล่านี้จะมีความแหลมคมอาจจะบาดมือหรือเท้าคนที่ไปสัมผัสได้หากพลอยเดินไปเหยียบก็จะเป็นอันตรายต่อพลอยได้แม่จึงให้พลอยออกมาข้างนอกยังไงล่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ พลอยจะได้ระวังเอาไว้
มีสิครับอย่างเช่นการยืดของยางส่วนใหญ่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมแต่เมื่อถูกความร้อนหรือถูกยืดบ่อยๆอาจจะทำให้เสียสภาพไปและใช้งานไม่ได้นอกจากยางแล้วสปริงก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะครับถ้าเรายืดสปริงมากๆก็จะทำให้สปริงเสียสภาพได้
สิ่งของบางชนิดเมื่อได้รับความร้อน นอกจากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ยังมีสารพิษออกมาด้วยนะครับพลอย
โห น่ากลัวจังเลยนะคะ มันคืออะไรเหรอคะพี่ชาม
พวกพลาสติกหรือท่อ พี วี ซี ยังไงล่ะครับน้องพลอย ของพวกนี้ทำมาจากพลาสติก มีสารเคมีเจือปนอยู่ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง สารเคมีที่อยู่ในนั้นก็จะระเหยออกมาด้วย อาจจะทำให้อันตรายกับร่างกายของเราได้นะครับ
พี่ชามคะ พลอยเคยเห็นพ่อนั่งทับโดนแว่นแล้วแว่นหัก อันนี้ใช่อันตรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็เป็นอันตรายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงวัสดุอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแว่นตาจะไม่สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม เพราะถูกทับจนเสียรูปทรง หรือบางครั้งอาจจะหักก็ได้นะครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
น้องพลอยรู้หรือเปล่าว่าวัสดุที่ติดไฟง่ายมีอะไรบ้าง
กระดาษค่ะ
ใช่แล้ว นอกจากกระดาษก็ยังมีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ วัสดุเหล่านี้ติดไฟง่าย เมื่อติดไฟแล้วจะทำให้เกิดเขม่าหรือควันสีดำลอยออกมา ทำให้เกิดมลพิษอีกด้วยนะครับ
มีแต่เรื่องน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วอย่างนี้มีการป้องกันหรือเปล่าคะ
มีสิครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือเก็บวัสดุต่างๆไว้อย่างปลอดภัยเป็นการป้องกันอันตรายได้อย่างดีที่สุดครับ เช่นไม่เก็บกระป๋องสเปรย์ไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง หรือไม่นำไปเผาเพราะจะทำให้ระเบิดได้
เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้พลอยขอไปดื่มน้ำนะคะ หิวน้ำมากเลย
ครับ แต่น้องพลอยอย่าเอาแก้วไปใส่น้ำร้อนจัดนะ เพราะแก้วอาจจะแตกได้
พี่ชามพูดเหมือนรู้เลยว่าพลอยกำลังจะทำ
พี่ก็เตือนเอาไว้ พี่ไม่อยากให้พลอยเจ็บตัวยังไงล่ะ น้องพลอยไปดื่มน้ำเถอะ
ค่ะ พี่ชาม
อันตรายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุมีดังนี้นะคะน้องๆ สิ่งของบางอย่างอาจจะใช้งานไม่ได้ตามเดิม เช่น แก้วน้ำที่มีรอยร้าว ถ้วยชามกระเบื้องที่แตก ไม้บรรทัดที่หัก ซึ่งเศษแก้ว เศษกระเบื้อง หรือเศษวัสดุต่างๆที่แตกหัก อาจจะบาดมือของคนที่จับ หรือบาดเท้าของคนที่เหยียบได้ค่ะ สิ่งของอาจจะมีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนเดิม หรือเกิดรอยแหลมคมเป็นอันตรายได้ การยืดของยางส่วนใหญ่จะหดคืนสู่สภาพเดิมเมื่อปล่อยมือ แต่เมื่อถูกความร้อน หรือถูกยืดบ่อยๆ อาจจะทำให้เสียสภาพ และใช้งานไม่ได้ ซึ่งการยืดแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับสปริงเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งของบางชนิดเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีสารพิษปนออกมาด้วย อย่างเช่น พลาสติก หรือท่อ พี วี ซี เป็นต้น สิ่งของบางอย่างเมื่อถูกแรงบิดหรือแรงกดทับ จะทำให้เสียรูปร่าง จนใช้งานไม่ได้ อย่างเช่น แว่นตา สิ่งของบางอย่างเป็นสารที่ติดไฟง่าย ทำให้เกิดเขม่าวควัน เช่น กระดาษ การเก็บวัสดุไว้ในที่ที่ปลอดภัยเป็นการป้องกันอันตรายได้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาทำกิจกรรมกันค่ะน้องๆ ให้น้องๆอ่านโจทย์แล้วตอบคำถามว่าข้อใดถูก ข้อใดผิด พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ วัสดุต่อไปนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เป็นอันตรายหรือไม่
เป็นอันตราย วัสดุต่อไปนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เป็นอันตรายหรือไม่ เป็นอันตราย เป็นอันตราย
เรามาดูเฉลยกันนะคะ ก้อนหินเมื่อเราออกแรงทุบทำให้หินเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเศษหรือชิ้นเล็กๆทำให้เกิดอันตรายหากเราไปสัมผัสโดยไม่ทันระมัดระวัง ถ้าหากยางรถยนต์แตกในขณะที่รถยนต์กำลังเคลื่อนที่อยู่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้รถยนต์คือทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ลูกโป่งเมื่อเราเป่าลูกให้มีขนาดใหญ่ขึ้นคือทำให้ลูกโป่งมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าหากเราเป่าลูกโป่งให้มีขนาดใหญ่มากเกินไปและเป่าไม่หยุดก็จะทำให้ลูกโป่งแตกและเป็นอันตรายได้ค่ะ การจุดเทียนไหว้พระการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในลักษณะนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ การตำน้ำพริกเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในลักษณะนี้จะเป็นอันตรายค่ะหากเราไม่ระวังอาจจะทำให้พริกกระเด็นเข้าตาได้ค่ะ
เด็กดีทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบายค่ะ